สวัสดีค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มรีทวิตคนไทยนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ยอดรีทวิตคนไทยของเรานะคะ ยอดจะขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ทยอยขึ้นแบบเนียนๆเลยค่ะ หน้าตาคนรีทวิตของเรานะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย หน้าตาคนรีทวิตของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีรูปโปรไฟล์ทุกคนเลยค่ะ เป็นคนไทยแท้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะ จะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มยอดรีทวิตคนไทยแบบคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มาที่เว็บนี้ได้เลย ชื่อว่า pumpforig.com ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ หน้าตาเว็บของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะไปที่มุมบนขวามือค่ะ เลือกบริการของเราค่ะ จากนั้นนะคะเลือกคำว่า TWITTER ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอบริการ TWITTER ของเราทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นหาคำว่าเพิ่มรีทวิตคนไทยนะคะ ก็คือ 03 พอได้แล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จากนั้นนะคะ ก็คลิกคำว่าสอบถามคลิกเลยค่ะ พอคลิกเข้ามานะคะ จะเจอหน้าไลน์แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ก็แจ้งความประสงค์กับแอดมินชำระค่าบริการ แล้วก็ส่งลิงก์ TWITTER ที่ต้องการรีทวิตนะคะ ให้กับแอดมิน จากนั้นสามารถรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเสร็จภายใน 12 ชั่วโมงเลยค่ะ และถ้าใครนะคะ แจ้งกับแอดมินว่ามาจากคลิป YouTube คลิปนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดอีก 10% อย่าลืมแจ้งแอดมินกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ